กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับพบกับผมนาย Shorty Bluejova และนี่ก็คือเกม The Battle of Gods-Apocalypse นั่นเองนะครับเป็นคลิปที่เยอะแล้วแหละคลิปที่หกที่เจ็ดแล้วนะฮะก็เราได้รีวิวเบื้องต้นแล้วก็เจาะลึกมาทีละระบบระบบเนี่ยตอนนี้ก็น่าจะใกล้เกือบจะหมดแล้วนะฮะใกล้หมดแล้วนะครับก็สำหรับคราวนี้นะเราจะมาพูดถึงเรื่องของถ้ำพยากรณ์กันนะถ้ำพยากรณ์นะจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวเราไปเข้าสู่เกมกันเลยนี่นะหน้าตาอยู่ตรงนี้นะแอบอยู่ตรงนี้ครับถ้ำพยากรณ์นี่เข้ามานะครับก็ถ้ำพยากรณ์เนี่ยผมจะเรียกว่าไงดีขอเรียกว่าเป็นอ่าบอสก็แล้วกันนะครับบอสที่สามารถตีได้แล้วก็ได้ของมาอย่างเยอะแยะมากมายนะครับก็จะมีแบบถ้ำทองใช่ไหมบอสก็จะเป็นตัวนี้ ก็จะได้ของนะครับที่เอาไว้ขายอ่าที่เอาไว้ขายแล้วได้ตังค์เยอะๆนั่นเองก็มีถ้ำผลไม้ที่ได้ผลไม้เพิ่ม เอ็กซ์ พี ถ้ำหินผาเกลี้ยวกราดนะฮะก็จะได้ผลึกนะครับรูบี้เนาะอันนี้เป็นสีแดงนะครับอันนี้ถ้าท่านผู้ชมเล่นแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย ของชิ้นนี้เนี่ยมันใช้เยอะจริงๆในการอัปเกรดใช่ไหมครับนี่เลยถ้ามาที่ถ้ำพยากรณ์เนี่ยสามารถล่าของพวกนี้ได้เป็นบัคเป็นเวรเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นสีแดงนะหินถ้ำหินผาเกลี้ยวกราดนะครับถ้ำมนตามเทพพิทักษ์ก็มีหินสีฟ้านะครับ แน่นอนครับก็ต้องมีให้ครบสามสีครับสีเขียวก็มีอยู่ที่ถ้ำหกชีพจร นะครับแล้วก็อันสุดท้ายนะเป็นถ้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับอันนี้จะได้สุ่มตัวละครเทพๆนะครับนี่ นะก็จะเจอบอสใหญ่หน่อยเฮไอตัวนี้ชื่ออะไรนะลูซิเฟอร์ใช่ไหมเออนะลูซิเฟอร์นะก็จะเจอบอสที่ยากหน่อยนะครับก็จะเห็นว่าเนี่ย มีบอสให้เราให้สู้นะฮะแล้วก็จะมีของที่ ได้รับเยอะแยะมากมายนะครับถ้าเทียบกับ dungeon ประเภทอื่นนะถ้าเทียบกับการต่อสู้ประเภทอื่นนะครับทีนี้เนี่ยก็สามารถลงได้นะครับตราบใดที่เรามีไอ้นี่อยู่ครับคัมภีร์ นะตราบใดที่เรามีคัมภีร์อยู่นะฮะก็จะสามารถลงได้นะครับถามว่าคัมภีร์พวกนี้หาจากไหนโอ้ยหาได้จากหลายที่มากมายครับเปิดกระจะปองก็ได้นะฮะเข้าไอ้นี่ก็ได้นะอะไรนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยสวรรค์มายาเนี่ยก็มีนะก็มีให้ นะครับมีด่านหลายที่เลยนะเปิดกระจะปองเออพูดไปแล้วมั้ง <laughs> quest ประจำวันก็มีนะ quest ประจำวันก็มีนะครับคือมีจากหลายที่อ่ะเนี่ยไหนนะนะ คือของที่มันเป็นสุ่มๆทั้งหลายอ่ะผมว่ามีโอกาสได้เพราะผมได้มาจากหลายๆที่ นะครับได้มาจากหลายๆที่แล้วก็ที่ได้ชัวร์ๆเลยก็คือจะเป็นพวก quest ประจำวันใช่ไหมเนี่ยก็จะมีได้ด้วยนะครับ เห็นไหมก็จะมีได้ด้วย อ่าเรียกได้ว่าได้จากหลายที่ก็แล้วกันนะฮะแต่ว่าอ่าสองอันแรกจะหาง่ายหน่อยนะครับอันที่สู้กับลูซิเฟอร์นี่จะหายากสุดอ่าซึ่งผมมีไม่พอด้วยการสู้กับลูซิเฟอร์เนี่ยต้องใช้ห้าอันนะครับใช้ energy ยี่สิบซึ่งผมมีแค่สองอันเองจะ test ให้ดูไม่ได้นะ ส่วนวิธีการสู้กับลูซิเฟอร์เนี่ยไปดูคลิป วิธีการเก็บเวลของเราเลยครับมีสอนวิธีการปราบลูซิเฟอร์อยู่แล้วนะฮะสามารถใช้เทคนิคนั้นที่ด่านนี้ได้ด้วยครับเทคนิคสรุปให้ฟังสั้นๆแล้วกันเผื่อบางคนขี้เกียจไปดู คือหาตัวที่มันหยุดได้เยอะๆไม่ว่าจะหยุดด้วยวิธีการใดก็แล้วแต่ใบติด stun ทำให้แข็งอะไรก็แล้วแต่หามาเยอะๆนะแล้วก็คอยกด skill จังหวะที่ลูซิเฟอร์เนี่ยจะใช้ท่าไม้ตายนะครับนั่นแหละเป็นเทคนิคการสู้กับลูซิเฟอร์นะฮะ ส่วนตัวอื่นก็ไม่ค่อยได้มีอะไรเก่งมากมายนักนะครับถ้าเทียบกับลูซิเฟอร์แล้วพวกนี้คือแบบ baby baby เลยนะฮะแต่ถ้าอยากจะเข้ามาสู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยให้อ่านคำแนะนำครับเขาจะมีบอกนะครับเขาจะมีบอกว่าอ่าด่านแรกเนี่ยแนะนำให้เน้นเรื่องของการหลบหลีกเป็นหลักเพราะว่าศัตรูเนี่ยมันจะตีคีบ่อยมากนะครับเนี่ยถ้ำทองนะฮะอ่าถ้ำผลไม้ก็จะแบบว่าไอ้ ที่ตัวเนี้ยมันจะถึกหน่อยนะเทพวีด้านี่เทพอมตะเนาะถึกอยู่แล้วนะฮะก็เน้นให้สร้าง damage สูงๆนะครับพวกนี้คือป้องกันไม่เน้นเท่าไหร่เน้นตีแรงเป็นหลักนะครับถ้าเป็นอพอลโลนะฮะก็ตัวนี้เนี่ยจะโจมตีค่อนข้างรุนแรงแนะนำให้จัดทีมด้านหน้าสองตัวตัวแท้งนะสองตัว ส่วนถ้ำมดตัวนี้นะฮะจำชื่อไม่ได้ตัวนี้คือใครนะฮะก็ แนะนำให้จัด skill กายภาพนะครับ ส่วนนี่นะพี่โลนซ่านะจำชื่อไม่ได้เหมือนกันนะก็ให้เน้นจัดที่ skill เวทมนต์ซึ่งซึ่งมีบอกหมดอยู่แล้วนะครับว่าควรจะจัดทีมแบบไหนนะเดี๋ยวผมหวดนี่เลยแล้วกัน ที่ผมมีเยอะๆเนี่ยผมไม่ได้ตีหลายวันแล้วแม่ตีวันละครั้งสองครั้งนะฮะแล้วแล้วพอเข้ามาเนี่ย ก็จะพบว่าเอ่อมันมีหลายระดับนะครับไม่ไม่เหมือนลูซิเฟอร์ลูซิเฟอร์จะมีระดับเดียวใช่ไหมแต่ตัวนี้จะมีหลายระดับนะครับถ้าเป็น สี่ห้า อันแรกเนี่ยจะมีหลายระดับจะอยู่ที่เลเวลของเราครับเช่นสี่สิบ หกสิบ เจ็ดสิบห้าอะไรอย่างนี้มันจะยิ่งเก่งขึ้นเรื่อยๆและมันก็จะได้ของดีขึ้นด้วยครับอ่าอันนี้ก็ไปลุยเลยผมเลเวลสี่สิบผมก็ตีได้เท่านี้อ่าทีมนี้เขาให้เน้นเรื่องของการโจมตีทางกายภาพใช่ไหม แต่ผมสารภาพนิดนึงว่าตัวละครโจมตีกายภาพเนี่ยผมแทบไม่ได้ปั้นมาเลยมีแค่เทพวีด้าตัวเดียวนะฮะส่วนในตัวนี้ก็เรียกว่าโจมตีก็ไม่ได้เพราะเป็นสายแท้งใช่ไหมเอองั้นก็ขออนุญาตใช้ทีมเดิมทีมที่เน้นเรื่องของการโจมตีแรงๆเป็นหลักเพื่อให้จบไวเดี๋ยวมาดูว่าจบไวจริงหรือเปล่านะฮะ ตัวละครผมเลเวลสี่สิบสามกันหมดนะครับ อ่าศัตรูในที่นี้จะเลเวลสี่สิบนะฮะ นี่ก็จะเป็นลูกสมุนนะฮะสังเกตว่าเขาค่อนข้างถึกเหมือนกัน อ่าผมก็ถึกด้วยเป็นไงนี่ เดี๋ยวได้เก็บ skill ไว้ดีกว่าเดี๋ยวไปตีบอสดีกว่า โอ้โหฟังทองยังถึกเลยอ่ะ โอ้โหถึกมากๆครับ แล้วก็อย่างที่เขาแนะนำแหละก็คือหาตัวที่มันตีแบบทางกายภาพมาเพราะว่าไอ้พวกนี้เป็นนักเวทหมดเลยเนาะ อืม ผมก็ตีกายภาพแค่สองตัวแรกด้วยสิ ตายซะตายซะ จริงๆผมไม่ต้องมีตัวฮิวก็ได้นะเนี่ย <laughs> สังเกตนะผ่าน wave แรกเราได้ของมาแล้วนะเป็นเศษนะฮะ ได้อย่างไวเลยครับนี่นี่ตีเลยแล้วกันนะจะได้เคลียร์มอนไวๆเพราะว่าบอสมันอยู่ wave ถัดไปครับ เออนี่เน้นตีไวๆฮะ เลือดยังไม่ลดเลยโอ้โหลุงนี้น่าจะเสริมตัว damage อีกตัวเนาะจะได้ตีไวไม่เป็นไรเดี๋ยวลองอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวลงรอบหน้าเดี๋ยวเสริมตัว damage เข้าไป แต่ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกแหละมีมีแค่สองตัวนะที่เป็นโจมตีกายภาพมีแวนเฮลซิงอีกตัวหนึ่งแต่ว่าเลเวลแค่สามสิบเองแหม นี่นี่นี่ถึงบอสแล้วครับเดี๋ยว skill ไปไม่หยุดยั้งไป จริงๆอ่ะรอรอจังหวะที่บอสจะใช้ skill ก็ได้นะแล้วค่อยกดคือเทคนิคการต่อสู้อ่ะจริงๆก็จะเหมือนลูซิเฟอร์นั่นแหละ การสู้กับบอสแบบตัวตัวเนี่ยก็ ถ้าเกิดว่าเคลียร์มอนไวมากแนะนำให้เอาตัวละครที่มีโจมตี skill เดียวตัวเดียว เรียกว่าอะไรดีโจมตีเป้าหมายเดียวแรงๆอ่าอย่างนั้นดีกว่า อ่าก็จะได้ทำให้เคลียร์มอนได้อย่างรวดเร็วนะฮะ นี่หยุดก่อนไม่รู้หยุดทันป่ะไม่น่าทันแล้วนะ <laughs> หยุดไม่ทันนะหยุดไม่ทัน โดนไปเต็มๆเลยฮะเนี่ยโหถ้าผมใช้น้ำแข็งเร็วกว่านี้นะก็หยุดได้ละ เลือดสังเกตนะครับว่าเยอะนะฮะเจ็ดหลอดนะครับมีเวลาตีสามนาทีเนาะจริงๆมันตีห้านาทีแหละแต่ผมเหลือสามนาทีน่าจะเคลียร์ได้เนาะ สังเกตนะครับว่าตัวละครตัวนี้โดน skill ของวีด้าไปอย่างแรงเลยฮะ แต่ว่า skill เวทไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่เนาะ เนี่ยเห็นไหมแทบไม่เข้าเลยนะฮะก็อย่างที่บอกไปตอนต้นนั่นแหละว่า เอ่อให้ลงโดยที่เน้นเรื่องของการโจมตี กายภาพเป็นหลักนะครับเพราะเนี่ยนะเวทไม่เข้าเลยนะฮะอันนี้คือลองให้เห็นเลยครับต่อให้มีตัวละครเก่งๆหมายหมายถึงตอนถ้าเทียบกับ dungeon นะต่อให้มีตัวละครเก่งๆเนี่ยแต่ว่าไม่ถูกสายก็ล้มลำบากเหมือนกันล้มลำบากนะฮะ แต่ว่าก็ยังผ่านอยู่ดีแต่ว่าจะใช้เวลานานนิดนึงเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวผมเปลี่ยนทีมเลย เออเปลี่ยนทีม จัดไปจัดไป หวดไปเยอะๆ skill ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเทพวีด้าทุบไปอีกครับ อ่านั่นแหละเข้าอย่างแรงครับเรียบร้อย สังเกตนะว่าได้ของบานเลยนะนี่เป็นแค่ระดับสองเท่านั้นนะฮะเลเวลสี่สิบนะครับลงครั้งเดียวดูดิเนี่ยได้เศษพวกนี้มาบานเลยใช่ไหมเออเป็นไงล่ะ เพราะนั้นเพื่อนๆที่จะหาของเอ่อผลึกในการอัปเกรดพวกนี้มันใช้จำนวนหนึ่งอยู่แล้วเนาะก็สามารถหาได้ที่พวกนี้เลยนะฮะ อ่าเดี๋ยวคราวนี้เรามาลองใหม่เลยนะฮะเรามาลองใหม่ด้วยเอาตัวละครที่เป็นสายโจมตีกายภาพเข้าไปเนาะถามว่าดูตรงไหนอ่ะเดี๋ยวพาไปดูเลยก็ได้บางคนเล่นมายังไม่รู้เลยว่าตัวเองเนี่ยสายไหนนะฮะนี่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 เห็นไหม อ่านี่นะฮะก็จะมีบอกอยู่นะครับว่าสายอะไรนะอย่างเงี้ยสายเวทเห็นไหมสายเวทนะสายแท้งสายแท้งก็ไม่ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าสรุปมันตีออกมาเป็นธาตุอะไรนะ นะสายเวทนะฮะสายตีนะฮะสังเกตเลยเดี๋ยวผมจะเอาเอาพอโลนะครับลงเพิ่มเติมนะฮะไปเลยดีกว่านะสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นไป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  ก็เดี๋ยวเอาอพอลโลลงนะฮะอยู่ไหนวะมันเป็นยังเป็นกรอบขาวอยู่เลยนี่ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาแวนเฮลซิงออกก่อนนะฮะ นี่นี่นี่แล้วก็อีกคนนึง ลิสนะฮะลิส อ่าลิสลิสของผมเนี่ยเป็นเป็นระยะเออไม่ใช่ระยะชอบพูดผิดเป็นระยะตรงนี้ไม่ไม่ใช่ระยะใกล้ไกลนะเป็นสายโจมตีเหมือนกันป่ะ คราวนี้ฮะเราเปลี่ยนนะครับเอาสาย โจมตีเพิ่มเข้ามาสองตัวนะฮะดูซิว่าจะตายไวจริงหรือไม่นะฮะ พอเวทยิงไม่เข้าแล้วเนาะแล้วก็ไม่กล้าเอาตัวฮิวออกครับเพราะว่าเอ่อกลัวล้มนะฮะเวลาเจอบอสสังเกตนะฮะว่าล้มไวกว่าจริงฮะสังเกตดูไอไอฟักทองก็ได้ครับ ถ้าท่านผู้ชมสังเกตดีๆเวทที่ยิงใส่ไปน่ะ damage หนึ่ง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 ทั้งนั้นเห็นไหมเห็นไหม damage หนึ่งเวลาใช้ skill นะ damage หนึ่งหมดเลยนะ นี่คือ ลงแบบถูกต้องให้ดูครับว่าเราเน้นเรื่องของการใช้ตัวโจมตีเป็นหลัก ถ้าผมมีสายตีอีกตัวนะผมจะเอาเอ่อ เอาวีด้าไปยืนหน้าแล้วเอาไอ้เนี่ยไอ้ปีศาจเนี่ยมือขวาของลูซิเฟอร์เนี่ยออกนะครับ เพราะว่าไม่จำเป็นต้องแทงเยอะไง แล้ว skill พวกนี้มันหยุดได้ด้วย skill ของไอ้ลิลิทเนี่ยมันหยุดได้ไง เอ่อทำให้ศัตรูแบบหลงรักอะไรอย่างนี้ วีด้าทุบหน่อยเร็วแถวหลังจะได้ตายหมดนั่นแหละไปวีด้าทุบไม่กี่ทีข้างหลังตายครับเห็นนะ ตึง ตึงโดนอพอลโลยิงจากแนวหลังอีกแป๊บเดียวล่วงอ่ะไม่ต้องห่วงอพอลโลยิง ช็อตยิงเรียบร้อยครับตัวหลัง ไปหวันนะ ยิงเออ ไอโกเลมถึกหน่อยแต่ไม่เป็นไรครับ อ้าวฮิวทำไม <laughs> เดี๋ยวเล่นเองดีกว่าเดี๋ยว จะได้แบบไม่ต้อง auto นะฮะ ดูดิถึงบอสแล้วใช้เวลาไปนาทีสิบวินะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เลยไปเลยยิงยิง ปุ้ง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 แป๊บเดียวนะฮะสังเกตติดมือด้วยฮะผมใช้เวทต่อให้ครับติดมือนานด้วยครับ <laughs> ไปทุบไปผมกะยืนแรกเลยไงใช้ skill ไปเลยไม่ไม่รอจังหวะ สังเกตนะฮะเลือดลดอย่างไวครับอ้าวมันใช้เวทแล้วแต่ไม่ใช่ไม่ใช่ skill ulti ไม่เป็นไรครับ อ่าพอโลยิงเร็วมันจะ ulti แล้วไม่ทันฮิวไปก่อนไม่ทันครับ ไม่มีตัวไหน skill ได้จังหวะที่มัน ulti นะครับไม่เป็นไรก็ฮิวพอดี ชิงยิงไปเลยยิงไปเลยเออ ยิงมายิงมา ปุ้ง วีด้าทุบเลยวีด้าทุบ สังเกตนะฮะว่าจะตายแล้วครับใช้เวลาไปสองนาทีนะฮะ สังเกตได้เลยครับว่าเป็นแบบนั้นจริงๆนะ เคยมีคลิปหนึ่งที่ผมบอกไว้ครับว่าเราควรจะเก็บเวลเนี่ย เอ่อให้มันหลายๆตัวครับ เพราะว่ามันใช้ได้ในหลายๆสถานการณ์ใช่ไหมเออในหอซิโลก็ได้ใช้นะ เพราะว่าถ้าตัวละครเราตายมันจะตายแล้วตายเลยไงเออก็ต้องปั้นตัวอื่นมาเสริมนะครับ สังเกตนะฮะว่าจบไวกว่าจริงๆฮะไม่อิงนิยายนะ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมเนี่ยดูนิดนึงนะฮะว่า dungeon นั้นเนี่ยเขาให้เอาแบบไหนลงนะครับ ก็ย้ำกันอีกทีแล้วกันนะฮะถ้าถ้ำทองเนี่ยเน้นหลบหลีกนะครับถ้ำผลไม้เน้นเสียหายสูงนะฮะพูดง่ายๆคือมีตัวเก่งๆเอามาลงที่นี่ได้นะครับถ้ำผลไม้นะฮะถ้าเป็นอพอลโลนะฮะหาหินแดงนะครับ ต้องเน้นเรื่องของการ ใช้ตัวแท้งสองตัวยืนข้างหน้าเพราะว่ายิงแรงครับ ถ้าถ้ำนี้เราไปกันเรียบร้อยแล้วคือ เน้นเอาตัวโจมตีระยะเอ่อไม่ใช่ระยะมาอีกแล้วเน้นตัวโจมตีด้วย skill ทางกายภาพอ่าตีทางกายภาพ skill ทางกายภาพเนี่ยมาลงนะครับ อ่าที่ล้นสร้างนี้ก็จะใช้ทีมเวทมนต์ซึ่งเหมาะกับผมอยู่แล้ว ผมเป็นทีมเวทอยู่แล้วนะฮะผมก็จะลงอันนี้ง่ายนิดนึงแต่ส่วนลูซิเฟอร์นะฮะแนะนำก็ให้เน้น skill เวทมนต์อยู่ดี ซึ่งมันตรงกับทีมผมไงอ่าซึ่งก็ตรงกับทีมผมอยู่แล้วนะการนี้ก็คือจะเป็นเรื่องของถ้ำพยากรณ์นะครับ แล้วถ้าเกิดเราได้ของมาเยอะๆแล้วอ่าคลิปก่อนเราก็พูดครับเรื่องของการไปย่อยสลายถูกไหมครับอ่ามาย่อยสลายนะเวลาได้อุปกรณ์อุปกรณ์มาเยอะ ก็อย่าลืมเอาของมาย่อย นะเห็นไหมเพราะว่าเราได้ไอหินระดับสีน้ำเงินมาเยอะใช่ไหมมีเยอะเกินไปก็มาย่อยได้เพื่อได้ไอหินอัปเกรดออกรัสมานั่นเองนะครับออกอ่านออกเสียงไม่เคยถูกสักทีนะ อ่านว่าอะไรนะ เข้าไปดูสิ นี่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 นะ อ่านว่าฮอกลักซ์นี่นี่ออกออกออกเสียงผิดขอไปให้เข้าใจว่าเป็นอาวุธและอุปกรณ์กันละกันนะครับ อ่า อันนี้ก็ย้ำให้ฟังกันอีกทีนะเผื่อใครไม่ได้ดูคลิปที่แล้วนะครับ เอาล่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็กับผมนาย Shorty Bluejova เนี่ยก็จะขอร่ำลาเกม The Battle of Gods-Apocalypse นะฮะ ตอนเจาะลึกเรื่องถ้ำพยากรณ์เอาไว้เพียงเท่านี้นะฮะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ เราจะมาดูเรื่องของสวรรค์มายากันนะฮะ ว่ามันมีอะไรบ้างอ่าสัปดาห์หน้าไม่ไม่ไม่สัปดาห์หน้า วันอาทิตย์นี้เลยวันอาทิตย์นี้นะฮะพยายามจะ on air ให้ตรงเวลาถ้าไม่ได้เจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ รอได้เลยครับวันอาทิตย์ครับ เรื่องของสวรรค์มายาและหีบสวรรค์นะฮะแล้วพบกันใหม่ครับ ขอให้โชคดีครับ บ๊ายบาย